พหุจักรวาลในสายตาของธรรมะ จักรวาลไม่ใช่เรื่องไกลตัวเรา พระพุทธเจ้าสอนให้เราเข้าใจจักรวาลในหลายระดับ ตั้งแต่จักรวาลกายภาพที่เราเห็นจนถึงจักรวาลภายในใจของเรา วันนี้เราจะพาคุณสำรวจพหุจักรวาลในสายตาของธรรมะ และค้นหาว่าชีวิตเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลเหล่านี้อย่างไร พหุจักรวาลคืออะไรในธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จักรวาลไม่ได้มีเพียงใบเดียว มีจักรวาลนับไม่ถ้วน แต่ละจักรวาลมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ลองจินตนาการ จักรวาลแต่ละใบเหมือนฟองสบู่ ฟองหนึ่งเกิด ฟองหนึ่งแตก และฟองใหม่เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่รู้จบ สิ่งสำคัญคือ พหุจักรวาลไม่ได้สอนให้เราหลงอยู่กับความกว้างใหญ่ของจักรวาล แต่สอนให้เราเข้าใจเหตุและผลของการกระทำ ทุกการกระทำทุกความคิด มีผลต่อจักรวาลของเราเอง โลกภายในจักรวาล จักรวาลในธรรมะไม่ได้มีแต่กายภาพ แต่รวมถึงจักรวาลจิต ใจของเราก็เหมือนจักรวาลหนึ่ง ความโลภ ความโกรธ ความหลง คือพลังที่สร้างจักรวาลแห่งความทุกข์ ความเมตตา ความกรุณา ความสงบ คือพลังที่สร้างจักรวาลแห่งความสุข พูดง่ายๆ จักรวาลไม่ได้อยู่แค่ภายนอก แต่อยู่ในใจของเรา ทุกการฝึกสมาธิ ทุกการตระหนักรู้ คือการสำรวจจักรวาลภายในของเราเอง พหุจักรวาลกับเหตุและผล พหุจักรวาลสอนเราเรื่องกฎแห่งกรรม ในจักรวาลหนึ่ง การกระทำของเราให้ผลลัพธ์หนึ่ง ในจักรวาลอื่น การเลือกอีกแบบอาจสร้างผลลัพธ์ที่ต่างออกไป แม้เราไม่เห็นจักรวาลอื่น แต่ทุกการกระทำมีผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป นี่คล้ายกับแนวคิด Multiverse ในวิทยาศาสตร์ แต่ต่างกันตรงที่ ธรรมะสอนว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับการตระหนักรู้และเจตนาของเรา ดังนั้น การกระทำด้วยสติและเมตตา คือการสร้างจักรวาลภายในและรอบตัวให้สงบ การใช้ชีวิตในพหุจักรวาล พหุจักรวาลทำให้เราเห็นชีวิตในมุมใหม่ ทุกการเลือกสร้างความเป็นไปได้ ทุกความคิดสามารถสร้างจักรวาลในใจ การตระหนักรู้ช่วยให้เราเลือกจักรวาลที่สงบและมีสติ ลองนึกภาพ ถ้าเรามีจิตใจที่สงบ จักรวาลภายในก็สงบ และจักรวาลภายนอกก็จะสะท้อนความสงบนี้ตามไปด้วย การปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าใจพหุจักรวาล ผู้บรรยายทุกท่านครับ ธรรมะสอนให้เราฝึกสมาธิและสติ นี่ถือเครื่องมือสำคัญในการสำรวจจักรวาลภายใน การนั่งสมาธิทำให้เรารู้จักตัวเอง การพิจารณาอริยสัจสี่ทำให้เข้าใจทุกข์และเหตุของมัน การเจริญเมตตาและกรุณาคือการสร้างจักรวาลแห่งความสงบ ทุกครั้งที่เราฝึก เราไม่ได้แค่สร้างจิตใจสงบ แต่เหมือนสำรวจจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุดในตัวเราเอง พหุจักรวาลในสายตาของธรรมะสอนให้เรา เข้าใจชีวิตว่าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เห็นความเป็นไปได้ไม่จำกัดของการกระทำและการเลือก และรู้ว่าจิตใจเราคือจักรวาลที่สำคัญที่สุด จักรวาลที่ใหญ่ที่สุด อาจอยู่ในใจของเราเองก็ได้ และในตอนต่อไป Marvel กับ Multiverse เมื่อจินตนาการสะท้อนความจริง
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ